สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับเราจะมาสปอยต่อจากตอนที่แล้วนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยและในตอนนี้หลังจากที่ฮั่ววีเฮาโดนถังหยาเคกระโหลกไปหนึ่งทีเมื่อนางเห็นท่าทางที่ไร้เดียงสาของเขาถังหยาโกนไม่ได้ที่จะหัวเราะและนางก็พูดว่า
ก็ได้งั้นข้าจะบอกเจ้าเจียงนันนันเป็นที่รู้จักในฐานะคนงามเป็นอันดับหนึ่งของลานด้านนอกนางมาจากครอบครัวธรรมดาและก็ปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความอ่อนน้อมนางมีแฟนคลับนับไม่ถ้วนในโรงเรียนเจ้าคิดว่านางสวยกว่าข้าไหม
ฮั่ววีเฮาก็รีบใส่หัวสองสามครั้งทางยาก็ค่อนข้างพอใจในขณะที่นางพูดว่า
ถูกต้องข้าเองก็ไม่คิดว่านางแข็งแกร่งกว่าข้าในด้านใดๆเช่นกันสำหรับซุยซันซือคนนั้นเขามีวิญญาณยุทธแปรผันที่แข็งแกร่งมากซึ่งรู้จักกันในชื่อเต่าเสวียนหมิงมันเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่มีคุณสมบัติสองอย่างซึ่งมีทั้งธาตุน้ำและธาตุดินและก็มีการป้องกันที่แข็งแกร่งมากบางคนเรียกว่าป้อมปราการที่ไม่สามารถผ่านมันได้การฝึกฝนของเขาอยู่ในระดับเดียวกับเป้ยเป้ยและก็พวกเขาทั้งสองนั้นแต่ก็มีวิญญาณยุทธชั้นหนึ่งแต่ว่าเจ้าไม่ต้องกังวลนะข้าได้ระบายความโกรธให้เจ้าแล้วข้าได้ขว้างอาวุธลับเข็มหนวดมังกรใส่เขาซึ่งเขาไม่น่าจะทนได้ถ้าเขาแค่ไล่ตามเจียงนานๆก็ช่างเขาแต่ถ้าเขาต้องการทำร้ายคนของข้าข้าก็จะต้องจัดการเขาเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ข้าเองก็คิดว่าเจียงนานๆมีปัญหากับความชอบของนางมีนักเรียนชายที่โดดเด่นจำนวนนับไม่ถ้วนที่ไล่ตามจีบนางแต่ว่านางไม่เคยชอบพวกเขาเลยเมื่อเธอปฏิเสธพวกเขาเธอจะทำด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่ว่าตรงกันข้ามเมื่อเธอปฏิเสธสวีซันซือเธอนั้นจะเย็นชากับเขามากอย่างที่ไม่เคยปรากฏกับใครข้าไม่รู้ว่าเป็นเพราะสวีซันซือใช้ประโยชน์จากนางไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ว่าคนที่มาดูสวีซันซือและก็เป้ยเป้ยนั้นช่างไร้เดียงสาจริงๆพวกเขารู้เพียงว่าเป้ยเป้ยและก็สวีซันซือเป็นที่รู้จักกันในนามวิญญาณยุทธประเภทสายโจมตีและก็วิญญาณยุทธประเภทสายป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของลานด้านนอกแต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่รู้ว่าสองคนนี้รู้จักกันข้ารู้ว่าพวกเขาสมรู้ร่วมคิดเพื่อหารายได้
ผมเมื่อฮัวหวีเฮาได้ฟังเช่นนี้เขาก็พูดด้วยความประหลาดใจว่าศิษย์พี่ใหญ่แล้วก็สวีซันซือรู้จักกันเหรอ
ทางหยาก็พยักหน้าแล้วก็พูดว่าเสี่ยววีเฮาเจ้าไม่ต้องกังวลแม้ว่าพวกเขาจะรู้จักกันแต่ว่าศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าก็ยังคงต่อสู้กับเขาอย่างดุเดือดเขาจะไม่ปล่อยให้สวีซันซือและแกเจ้ายังไม่มีเหตุผลแน่นอน
และในตอนนี้สวีซันซือก็ได้พูดขึ้นมาว่าเปยเปยทางยาของเจ้าโหดร้ายเกินไปดูนี่ดูนี่สิสวีซันซือแสดงท่าทางที่ไม่พอใจขณะที่เขายกเสื้อคลุมชั้นนอกขึ้นเพื่อแสดงบางอย่างให้กับเปยเปยดูส่วนนูนขนาดเท่ากำปั้นของเด็กทารกก็ได้บวมขึ้นที่ด้านขวาของเอวของเขาและเขาก็ยังคงปลดปล่อยวิญญาณยุทธทำให้ผิวหนังรอบๆส่วนที่นูนนั้นดูแข็งราวกับโลหะเปยเปยก็ถอนหายใจแล้วก็ตอบว่าสมน้ำหน้าเจ้าใครบอกให้เจ้ารังแกน้องชายของข้าเอายาน้ำลึกลับให้ข้าแล้วข้าจะเอาเข็มหนวดมังกรออกให้เจ้าถ้าหากไม่เช่นนั้นเจ้าก็รอจนกว่ามันขูดชิ้นเนื้อของเจ้าออกอาวุธลับเข็มหนวดมังกรนี้ถูกทิ้งไว้ให้โดยบรรพบุรุษคนแรกของสำนักถังและถูกส่งต่อไปยังเจ้าสำนักที่สืบทอดต่อๆกันมาเท่านั้นคราวนี้เสี่ยวยาวคงโกรธมากสวีซันซือก็กล่าวว่าเจ้าเด็กนั่นเป็นคนของสำนักถังของเจ้าจริงๆหรือเขาดูไม่มีความสามารถเลยสักนิดลืมน้ำยาลึกลับนั่นซะรีบช่วยข้าก่อนเข็มหนวดมังกรนี้มีพิษมากเกินไป มันเจ็บเหมือนตกนรก นอกจากนี้มันยังเชี่ยวชาญในการทำลายพลังวิญญาณข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้านั้นจะตกหลุมพรางของถังยาเพราะความประมาทของข้านี่เป็นเรื่องที่น่าหดหู่จริงๆเปยเปยก็มองไปบนท้องฟ้าแล้วก็ตอบว่าก็แล้วแต่นะถ้าเจ้าไม่อยากให้ข้าเจ้าก็ไม่ต้องให้เจ้ารังแกน้องชายของข้าแถมยังทำลายร้านของเขาด้วยเจ้าก็ทนต่อเข็มหนวดมังกรนี้ไปอย่างช้าๆแล้วกันการประลองกำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ช้าข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะสามารถต่อสู้กับข้าได้ทั้งๆที่เข็มหนวดมังกรอยู่ในตัวของเจ้าสวีซันซือก็ตอบด้วยความโกรธว่าก็ได้เป้ยเป้ยรอดูเถอะว่าข้าจะสู้เจ้าได้อย่างไรในสนามประลองวิญญาณข้าจะไม่อ่อนข้อให้เจ้าเลยเป้ยเป้ยก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าข้าต้องการให้เจ้าเอามือให้ข้าหรือในขณะที่เขาพูดเขาก็ยื่นมือขวาไปทางสวีซันซือแล้วก็ทำท่าทางสวีซันซือก็หยิบขวดยาลึกลับออกมาแล้วก็โยนไปทางเป้ยเป้ยอย่างไม่เต็มใจเป้ยเป้ยก็จับมันแล้วก็พูดว่าขอบคุณมากตอนนี้เจ้าถอนวิญญาณยุทธของเจ้าออกข้าจะช่วยเจ้าถอนเข็มหนวดมังกรหลังจากที่เป้ยเป้ยถอนเข็มหนวดมังกรออกจากสวีซันซือแล้วสวีซันซือก็ถอนหายใจยาวราวกับว่าภาระอันใหญ่หลวงถูกยกออกจากเขาไปแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามในตอนนี้เขานั้นยังคงมีสีหน้าโกรธและเขาก็พูดขึ้นมาว่าเจ้ากำลังเอาเปรียบข้าเจ้ารู้ไหมว่ายาลึกลับนี้มีค่าเพียงใดแล้วเรื่องนี้ล่ะพวกเรามาทำการเดิมพันกันเถอะถ้าหากว่าข้าชนะการต่อสู้ในครั้งนี้เจ้าจะต้องคืนยาลึกลับนั้นให้ข้าเป้ยเป้ยก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าถ้าหากเจ้าแพ้ล่ะสวีซันซือก็พ่นลมหายใจแล้วก็พูดว่าข้าจะให้เจ้าหนึ่งพันเหรียญพุทธทองเป้ยเป้ยก็ส่ายหัวแล้วก็พูดว่า <laughs> ข้าไม่ต้องการข้ารู้ว่ายาลึกลับไม่ได้มีค่าเพียงหนึ่งพันเหรียญพุทธทองข้าจะไม่ทำการเดิมพันที่ไม่ยุติธรรมกับเจ้าสวีซันซือก็โต้กลับอย่างโกรธเคืองว่าข้ามีเงินเท่านี้ถ้าหากว่าเจ้าไม่ตกลงข้าจะโกรธมากเป้ยเป้ยก็ถอนหายใจเบาๆแล้วก็พูดว่าข้าดูเหมือนคนที่เดือดร้อนเงินหรือไงได้ข้าจะให้โอกาสเจ้าข้ารู้ว่าเจ้ายังมียาน้ำลึกลับอีกมากมายเจ้านำอีกขวดหนึ่งออกมาเป็นเดิมพันสิร่องรอยของความสงสัยปรากฏขึ้นในดวงตาของสวีซันซือและเขาก็พูดว่าทำไมข้ารู้สึกเหมือนว่าตกหลุมพรางของเจ้าดูเหมือนว่าเจ้าจะมั่นใจมากว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะข้าได้เป้ยเป้ยยังคงยิ้มอย่างอบอุ่นบนใบหน้าของเขาและเขาก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าต่างหากคือคนที่ต้องการเดิมพันไม่ใช่ข้าเจ้ายังสามารถเลือกที่จะไม่เดิมพันได้แล้วก็อย่าคร่ำครวญล่ะถ้าหากว่าเจ้าแพ้ข้าสวีซันซือก็ตะคอกว่าข้าเลยจะแพ้เจ้าแม้ว่าข้าจะไม่รับประกันว่าข้าจะสามารถเอาชนะเจ้าได้แต่ว่ามันคงไม่ง่ายเลยที่เจ้าจะสามารถเอาชนะข้าได้ถ้าหากว่าเราเสมอกันแล้วการเดิมพันของเราจะเป็นอย่างไรเป้ยเป้ยก็พูดตอบกลับมาว่าพวกเราก็จะเก็บสิ่งที่มีอยู่ไว้เร็วเข้าเลิกทำตัวเป็นสาวน้อยสักทีสวีซันซือก็กัดฟันแน่นแล้วก็พูดว่าได้ข้าจะเดิมพันกับเจ้าเจ้ามันเลวเจ้าอาจจะไม่แข็งแกร่งไปกว่าข้าแต่ว่าเจ้าฉลาดมากข้าคิดว่าข้าถูกเจ้าหลอกอีกแล้วถ้าแย่ที่สุดข้าก็จะกลับไปหาท่านพ่อแล้วเอายาน้ำลึกลับมาให้เจ้าเป้ยเป้ยยังคงยิ้มแล้วก็พูดว่าจริงๆแล้วเจ้าไม่ได้โง่หรอกแต่เจ้าจะกลายเป็นคนโง่จริงๆถ้าเจ้ายังตามจีบเจียงนานๆข้าไม่รู้จริงๆว่าพวกเจ้าสองคนนั้นเป็นศัตรูกันในชาติก่อนหรือไม่แม้ว่าเจียงนานๆจะสวยแต่ว่าก็ยังมีนักเรียนหญิงที่ยอดเยี่ยมมากมายในโรงเรียนสื่อไลเคอร์ทำไมเจ้าถึงยืนกรานที่จะมอบความรักที่ไม่สมหวังให้กับเธออีกสวีซันซือก็กล่าวยังไม่พอใจว่าเจ้าเองก็อย่าทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักหน่อยเลยถ้าเจ้าฝืนมันได้ขนาดนั้นทำไมเจ้าไม่ให้ถังยากับข้าล่ะผมเมื่อเป้ยเป้ยได้ฟังคำนี้เป้ยเป้ยก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็ตอบกลับว่าเจ้าควรปรับสภาพร่างกายของเจ้าให้เร็วหน่อยนะเพื่อที่เจ้าจะได้ไม่เสียใจเมื่อเจ้าแพ้ข้าข้าไปก่อนละเขาก็เดินออกไปในขณะที่เขาพูดและภาพก็ได้ตัดมาที่สนามประลองในตอนนี้มีนักเรียนที่เข้าชมเกินสี่ร้อยคนแล้วและก็จะไม่เป็นปัญหาเลยที่จะมีนักเรียนจำนวนห้าร้อยคนเมื่อการประลองเริ่มขึ้นฮั่วหวีเฮาทันใดนั้นเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธก็ทำให้ฮั่วหวีเฮาตกใจเมื่อเขาหันกลับไปเพื่อดูว่าเป็นใครเขาก็เห็นวังตงเดินเข้ามาหาเขาอย่างดุดันฮั่วหวีเฮาก็เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างรู้สึกผิดว่าเจ้ามาทำไม เมื่อเขาเห็นวังตงเขาก็นึกถึงภาพแผ่นหลังสีขาวนั้นใบหน้าของวังตงในตอนนี้มีทั้งสีแดงและสีขาวเขานั่งลงข้างๆฮั่วหวีเฮาและก็พูดด้วยเสียงต่ำว่าบอกข้ามาว่าเจ้าเห็นอะไรบ้างฮั่วหวีเฮาก็ตะลึงไปครู่หนึ่งและเขาก็ตอบว่าคือว่าข้าไม่เห็นอะไรเลยวังตงก็ตะคอกด้วยความโกรธว่าถ้าเจ้าไม่เคาะประตูข้างหน้าข้าจะฆ่าเจ้าซะฮั่วหวีเฮาเขารู้ว่าเขานั้นเป็นคนทำผิดแต่เขาก็ยังพึมพำกับตัวเองว่าพวกเราต่างก็เป็นผู้ชายไม่ใช่ว่าเจ้าจะเสียหายถ้าหากว่าข้าเห็นอะไรพอเมื่อวังตงได้ฟังแว่วๆวังตงก็พูดขึ้นมาว่าเมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะเขายกมือขึ้นเพื่อจะตบฮั่วหวีเฮาทันใดนั้นฝ่ามือที่เรียวบางของทางยาก็ยืดออกไปแล้วก็ตบมือของวังตงไว้หลังจากนั้นเสียงของทางยาก็ดังขึ้น
ฮั่วหวีเฮาเจ้ายังไม่ได้แนะนำเขาให้ข้ารู้จักเลย
จากนั้นวังตงก็สังเกตเห็นทางยาเมื่อเขาเห็นใบหน้าที่สวยงามมากของทางยาเขาก็ตกตะลึงเล็กน้อยแต่ว่าเขาก็กลับมามีสติได้อย่างรวดเร็วและในตอนนี้ฮั่วอีเฮาก็พูดขึ้นอย่างรวดเร็วว่าอาจารย์เสี่ยวยานี่คือเพื่อนร่วมห้องของข้าวังตงนี่คือทางยารุ่นพี่ของเราวังตงก็พยักหน้าไปทางทางยาทางยาก็ยิ้มแล้วเธอก็พูดว่า
เด็กหนุ่มคนนี้ช่างน่ารักจริงๆข้าชอบเขาเสี่ยววีเฮาเจ้าซักชวนให้เขาเข้าร่วมสำนักถังของเราดีหรือไม่
พอเมื่อวังตงได้ยินคำว่าสำนักถังร่างกายของเขาก็สั่นอย่างประหลาดใจเล็กน้อยเขาก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าทั้งสองมาจากสำนักถังงั้นเหรอทางยาก็พยักหน้าสองสามครั้งแล้วเธอก็พูดว่า
ใช่แล้วมีเพียงพวกเราสามคนที่เหลืออยู่ในสำนักถังข้าเองเป็นเจ้าสำนักคนปัจจุบันของสำนักถังเป็นยังไงบ้างเจ้าประหลาดใจไหมมาเถอะสำนักถังยินดีต้อนรับเจ้า
ที่ถังยาชวนหวังตงเข้าร่วมสำนักถังก็เพราะนางรู้ว่าหวังตงนั้นต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแก่นแท้ของเขาถูกซ่อนอยู่และพลังวิญญาณของเขาก็ถูกควบแน่นเพียงแค่เธอสำเลืองมองแค่แวบเดียวก็สามารถบอกได้แล้วว่าการฝึกฝนของเขานั้นเหนือกว่าของฮั่วหวีเฮาอย่างแน่นอนแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางยานั้นก็รู้สึกประหลาดใจเมื่อเขาเห็นหวังตงพยักหน้าตามข้อเสนอของเขาหลังจากที่หวังตงสะงักไปครู่หนึ่งหวังตงก็รีบพูดขึ้นมาว่าตกลงครับข้าเคยได้ยินมาแล้วเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของอาวุธลับของสำนักถังเจ้าสำนักถังข้าต้องการเข้าร่วมสำนักถังได้โปรดยอมรับข้าด้วยด้วยคำพูดของหวังตงทางยาก็ตกใจมากแล้วนางก็มองเขาด้วยความมึนงงและนางก็พูดขึ้นมาว่า
เจ้าต้องการเข้าร่วมสำนักถังจริงๆหรือแต่ว่าสำนักถังของเราเหลือเพียงสามคนเท่านั้นนะ
หวังตงก็พยักหน้าอย่างจริงจังและเขาก็พูดขึ้นมาว่า
ข้าต้องการเข้าร่วมสำนักถังและก็ต้องการเรียนรู้วิธีใช้อาวุธลับ
ท่าทางของทางยาในตอนนี้ก็ดูเคร่งขรึมเช่นกันและนางก็พูดขึ้นมาว่า
ข้าจะต้องคิดเรื่องนี้ใหม่ก่อนนะข้าจะให้ฮัวหวีเฮาให้คำตอบเจ้าในภายหลัง
และในช่วงเวลาที่เขาคุยกันอยู่นั้นเป้ยเป้ยก็ออกมาที่สนามประลองแล้วก็มีนักเรียนบางคนก็เริ่มตะโกนชื่อเขาตอนที่เขาปรากฏตัวสายฟ้าเป้ยเป้ยสายฟ้าเป้ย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 ก็ยิ้มไปทางนักเรียนที่รับชมแล้วก็โบกมือให้กับพวกเขาแต่ว่าสายตาของเขาก็มองผ่านผู้ชมเหล่านั้นพอเมื่อทางยายืนขึ้นแล้วก็โบกมือให้กับเขาเท่านั้นเป้ยเป้ยก็เห็นว่านางอยู่ที่ไหนเนื่องจากว่าพวกเขาอยู่ไกลกันมากพวกเขาอาจไม่ได้ยินถ้าหากพวกเขาจะพูดดังนั้นเขาจึงทำท่าทางไปที่ทางยาสองสามครั้งเนื่องจากว่าทั้งสองอยู่ด้วยกันมาระยะหนึ่งแล้วดังนั้นทางยาจึงแสดงท่าทางกลับไปทันทีเพื่อแสดงว่านางเข้าใจแล้วกับความหมายของเป้ยเป้ยทางยาจึงนั่งลงและทางยาก็เอ่ยถามฮั่วหวีเฮาว่า
เสี่ยววีเฮาระยะสูงสุดของการปั่นจิตตรวจจับของเจ้าคือเท่าไหร่
ฮั่วหวีเฮาก็ตอบว่าถ้าหากมันไปในทิศทางเดียวก็ประมาณห้าสิบเมตรหรือมากกว่านั้นก่อนหน้านี้เขาได้ทดสอบขีดจำกัดจิตตรวจจับของเขาเมื่อใช้ในทิศทางเดียวกับวังตงถ้าหากเขาปล่อยตามปกติมันมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามสิบเมตรนั่นหมายความว่าถ้าหากปล่อยไปในทิศทางเดียวมันก็จะมีระยะเพิ่มขึ้นประมาณห้าสิบเมตรในทางกลับกันระยะห้าสิบเมตรนั้นก็เกินขีดจำกัดเขาไปแล้วสองเท่าและมันก็ผ่านพลังวิญญาณของเขาเป็นจำนวนมากเมื่อเขาทำแบบนั้นทางยาก็ยกมือขวาของนางขึ้นทันทีและนางก็โบกมือไปทางเป้ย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 ก็พยักหน้ากลับมาที่นางในขณะนี้สวีซันซือก็เดินเข้าไปในที่สนามประลองวิญญาณ แล้วก็มีอาจารย์อายุ สี่สิบ ปีคนหนึ่งเดินตามเขาออกมา เมื่อพวกเขามาถึงสนามประลองวิญญาณสวีซันซือและเป้ยเป้ยแต่ก็มีสีหน้าที่เคร่งขรึมนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาแข่งขันกันในสนามประลองวิญญาณในอดีตพวกเขานั้นเคยได้รับชัยชนะมาจากกันและกันแต่ว่าการประลองส่วนใหญ่ก็จะจบลงด้วยกันเสมอพวกเขาสามารถสร้างรายได้มหาศาลจากการแข่งขันในสนามประลองวิญญาณนี้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถเปิดเผยความจริงที่ว่าพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันอาจารย์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินก็เดินไปที่ศูนย์กลางสนามประลองแล้วเขาก็พูดว่านักเรียนชั้นปีสี่เป้ยเป้ยกำลังท้าทายนักเรียนชั้นปีห้าสวีซันซือถ้าหากสวีซันซือแพ้การแข่งขันนี้เขาจะต้องจ่ายเพิ่มอีกสิบเหรียญพุทธทองให้กับเป้ยเป้ยเจ้าทั้งสองได้ทำการเดิมพันแบบส่วนตัวแล้วเจ้าสองคนพร้อมหรือยังเป้ยเป้ยและสวีซันซือก็พยักหน้าพร้อมกันการต่อสู้เริ่มได้หลังจากประกาศเริ่มการแข่งขันผู้ตัดสินก็ถอยออกมาอย่างรวดเร็วเป้ยเป้ยและสวีซันซือก็ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของพวกเขาสายฟ้าสีน้ำเงินรวมตัวกันรอบๆร่างกายของเป้ยเป้ยแขนขวาของเขาก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วเมื่อสายฟ้าสีน้ำเงินปกคลุมร่างกายของเขาวิญญาณยุทธมังกรทรราชสีคำของเขาก็ถูกปลดปล่อยออกมาและในอีกด้านหนึ่งสวีซันซือก็ไม่ได้แสดงจุดอ่อนใดๆร่างกายของเขาก็ขยายตัวอีกครั้งทำให้ชุดของเขายืดออกไปด้านนอกหลังจากนั้นโล่กระดองเต่าขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในมือขวาของเขาทั้งสองคนเดินไปรอบๆอย่างช้าๆพวกเขาจ้องมองกันและกันด้วยสายตาที่จริงจังพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งที่ปล่อยออกมาจากพวกเขาทั้งสองคนคนหนึ่งสีน้ำเงินและก็อีกคนสีดำพวกเขาทั้งสองเพิ่มความแข็งแกร่งอย่างไม่หยุดยั้งพวกเขาทั้งคู่ต่างก็เป็นอัครวิญญาจารย์ที่มีวงแหวนวิญญาณสามวงจากวิญญาณยุทธของพวกเขาเห็นได้ชัดว่าเป้ยเป้ยเป็นอัครวิญญาจารย์สายโจมตีในขณะที่สวีซันซือผู้ครอบครองโลกกระดองเต่ามีแนวโน้มสูงมากที่จะเป็นอัครวิญญาจารย์สายป้องกันหนึ่งในนั้นมีมังกรทรราชสีคามซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามวิญญาณยุทธสัตว์ที่มีพลังในการโจมตีสูงสุดในขณะที่อีกหนึ่งคนที่มีวิญญาณยุทธแปรผันซึ่งมีระดับการป้องกันมหาศาลนั่นคือเต่าเสวียนหมิงมันยากที่จะบอกได้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะและในตอนนี้หวังตงก็ดูเหมือนว่าเขาจะลืมเกี่ยวกับปัญหาของเขากับฮั่วหวีเฮาในขณะที่เขาเริ่มให้ความสนใจกับสองคนในสนามอย่างเงียบๆและฮั่วหวีเฮาในตอนนี้ก็เหมือนกันและในตอนนี้หลังจากที่ปลดปล่อยวิญญาณยุทธอารมณ์ที่อ่อนโยนของเป้ยเป้ยก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วแต่ว่าตรงกันข้ามอารมณ์ร้อนของสวีซันซือก็ดูเหมือนจะเย็นลงและความมั่นคงของเขาก็ปรากฏขึ้นเมื่อสวีซันซือไปถึงพื้นที่ที่ใกล้เคียงที่สุดกับฮั่วหวีเฮาเป้ยเป้ยก็คำรามแล้วก็พุ่งเข้าหาสวีซันซือราวกับสายฟ้าสวีซันซือก็ตกใจเล็กน้อยและเขาก็คิดในใจว่าข้าไม่ได้เปิดเผยจุดอ่อนใดๆและนี่ก็ไม่ใช่โอกาสดีสำหรับเป้ยเป้ยเช่นกันเป้ยเป้ยนั้นเขากลายเป็นคนหุนหันพลันแล่นตั้งแต่เมื่อไหร่และในตอนนี้แม้ว่าสวีซันซือนั้นจะคิดเรื่องนี้อยู่ในใจแต่ว่าเขานั้นก็ไม่กล้าที่จะซักช้าเลยเพราะเมื่อเป้ยเป้ยอยู่ห่างจากสวีซันซือเพียงห้าเมตรเขาก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็ส่งแขนขวาของเขาซึ่งปกคลุมไปด้วยเกล็ดหนาเข้าหาศีรษะของสวีซันซือสายฟ้าสีน้ำเงินพันรอบกรงเล็บมังกรของเป้ยเป้ยบ่งบอกว่าเขานั้นสามารถปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเขาได้ตลอดเวลาแต่ว่าอย่างไรก็ตามในตอนนี้สวีซันซือนั้นยังคงสงบและไม่รีบร้อนเขาก็ขยับเท้าขวาของเขาไปข้างหลังครึ่งก้าวเล็กน้อยและเขาก็ย่อตัวลงเขาวางโล่ไว้ด้านหน้าของร่างกายเพื่อให้มันปกป้องร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์ในขณะเดียวกันพลังวิญญาณสีดำของเขาก็พุ่งออกมาจากกระดองเต่าของเขากลายเป็นรัศมีสีดำที่ปกคลุมและป้องกันเขาทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นบุ้ม กรงเล็บมังกรของเป้ยเป้ยชนเข้ากับกระดองเต่าของเขาอย่างดุเดือดทำให้ร่างของพวกเขาทั้งสองสั่นไหวไปพร้อมกันเป้ยเป้ยหยุดการโจมตีของเขาอย่างรวดเร็วแล้วก็ถอยกลับไปส่วนว่าสวีซันซือก็เลื่อนถอยกลับหลังเช่นกันและในตอนนี้วงแหวนวิญญาณร้อยปีของสวีซันซือก็สว่างขึ้นทำให้แสงสีดำที่ปล่อยออกมาจากโล่กระดองเต่าของเขาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในทันทีรัศมีสีดำที่แข็งแกร่งแผ่ออกมาจากโล่ของเขาครอบคลุมเต็มสิบตารางเมตรมันเหมือนกับเครื่องพ่นควันขนาดมหึมาที่ผลักออกไปด้านนอกและมันก็ยังส่งเสียงดังก้องขณะที่มันปลดปล่อยออกมาและนี่ก็คือเสวียนหมิงสะเทือนพิภพทักษะวิญญาณแรกของสวีซันซือคุณสมบัติของมันเป็นทักษะการสะท้อนกลับในวงกว้างที่มีผลทำให้เวียนหัวถ้าหากการฝึกฝนของคู่ต่อสู้ได้กว่าเขาพวกเขาจะรู้สึกวิงเวียนและก็ถูกกระแทกกับด้านหลังอย่างน้อยที่สุดทักษะนี้อาจทำให้สวีซันซือทิ้งระยะห่างจากศัตรูของเขาได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามในตอนนี้สวีซันซือไม่เคยคาดคิดว่าเป้ยเป้ยนั้นจะมั่นคงขนาดนี้เมื่อสวีซันซือปล่อยทักษะวิญญาณแรกของเขาวงแหวนวิญญาณที่สองและสามของเป้ยเป้ยก็สว่างขึ้นอย่างไม่คาดคิดในเวลาเดียวกันเขาเปิดใช้งานวงแหวนวิญญาณวงที่สามของเขาเป็นวงแรกซึ่งเป็นวงแหวนวิญญาณที่มีอายุพันปีเมื่อแสงของมันขยายออกไปทันใดนั้นเสียงดังก้องต่ำก็ระเบิดออกมาจากร่างของเป้ยเป้ยทำให้ทางร่างของเขาปล่อยสายฟ้าสีม่วงอมน้ำเงินเข้มออกมาเกล็ดบนมือขวาของเขาแพร่ขยายไปทั่วทั้งร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วโดยห่อหุ้มหน้าอกด้านขวาของเขาไว้ข้างในออร่ารอบตัวของเขาก็เพิ่มขึ้นทันทีนี่คืออัศนีพิโรธหลังจากนั้นวงแหวนวิญญาณวงที่สองของเขาก็สว่างขึ้นทำให้มังกรสายฟ้าจำนวนมากพุ่งออกมาจากร่างกายของเป้ยเป้ยทันทีเมื่อเป้ยเป้ยรวมทักษะวิญญาณที่สองและสามของเขาเข้าด้วยกันมันก็สามารถลบล้างทักษะวิญญาณที่หนึ่งของสวีซันซือได้และในตอนนี้สวีซันซือก็ตกใจแต่ว่าการเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้ช้าลงเลยวงแหวนวิญญาณวงที่สองและสามของเขาก็สว่างขึ้นตามลำดับเขาคุ้นเคยกับพลังของเป้ยเป้ยมากและเขาก็มั่นใจอย่างยิ่งในการป้องกันตัวเองแม้ว่าเขานั้นจะไม่มั่นใจเต็มร้อยว่าเขาจะสามารถเอาชนะเป้ยเป้ยได้แต่เขามั่นใจว่าเป้ยเป้ยจะไม่สามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอนถ้าเขามุ่งเน้นไปที่การป้องกันของเขาแต่ทว่าในทันทีที่เขาปล่อยทักษะวิญญาณที่สองและสามของเขาเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าสมองของเขาถูกเข็มทิ่มแทงร่องรอยของความคลุมเครือปรากฏขึ้นทันทีในจิตสำนึกของเขาทำให้ทักษะวิญญาณที่สองของเขาเสียช้าไปชั่วขณะเขาไม่สามารถปล่อยมันได้ในทันทีทันใดนั้นร่างกายของเป้ยเป้ยที่พุ่งออกไปก็กลายเป็นภาพลวงตาและนี่ก็คือทักษะการเคลื่อนไหวดังเงาพายเขาใช้กรงเล็บของเขาเพื่อเกี่ยวไปที่ด้านล่างของโลกกระดองเต่าในขณะเดียวกันเขาก็เลื่อนไปด้านหลังแม้ว่าในตอนนี้สวีซันซือต้องการจะปลดปล่อยทักษะวิญญาณยุทธของเขามันก็สายไปแล้วการปล่อยให้เป้ยเป้ยได้โจมตีโลกของเขาเช่นนี้ทำให้เขาต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมเป้ยเป้ยใช้เท้าขวาของเขาเพื่อเตะน่องของสวีซันซือโดยตรงและภายใต้ทักษะที่แข็งแกร่งของอัศนีพิโรธสายฟ้าที่แข็งแกร่งก็พุ่งออกมาทันทีในเวลาต่อมาร่างกายของสวีซันซือก็สามารถสั่นไหวได้ในตำแหน่งเดิมเท่านั้นแต่ทว่ามันก็สายไปแล้วเพราะว่าในตอนนี้แขนมังกรขนาดมหึมาของเป้ยเป้ยจ่อมาที่ตรงไหล่ของเขาแล้วและมันก็ทำให้ในตอนนี้ผลของการต่อสู้ถูกตัดสินแล้วและในตอนนี้การแข่งขันก็จบลงอย่างรวดเร็วกว่าที่คนส่วนใหญ่คาดคิดมากและก็มีหลายคนที่ไม่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป้ยเป้ยพุ่งไปรอบๆโลกกระดองเต่าของสวีซันซือจากนั้นก็ปราบคู่ต่อสู้ของเขาเพื่อให้ได้รับชัยชนะทันใดนั้นเสียงผู้ตัดสินก็ดังขึ้นว่า เป้ยเป้ยชนะเขาไม่ได้หยุดเป้ยเป้ยจากการขว้างสวีซันซือลงไปนอนกับพื้นการต่อต้านของสวีซันซือนั้นแข็งแกร่งมากซึ่งแสดงให้เห็นว่าการสั่นเทาของเขาหยุดลงทันทีที่เป้ยเป้ยถอนสายฟ้าของเขาออกและในตอนนี้สวีซันซือก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าเจ้ากำลังโกงแม้ว่าในตอนนี้เขาจะไม่รู้ว่าเป้ยเป้ยนั้นโกงยังไงแต่เขาก็รู้ว่าเป้ยเป้ยนั้นไม่ใช่คนที่ทำให้ทักษะวิญญาณของเขาช้าลงครึ่งหนึ่งก่อนหน้านี้นอกจากนี้เขายังให้ความสำคัญกับการป้องกันอย่างเต็มที่การที่เป้ยเป้ยจะหาจุดอ่อนของเขาได้เพียงเวลาชั่วขณะนั้นซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากแต่ทว่าเป้ยเป้ยก็ตอบกลับไปว่าโกงอะไรเจ้าไม่ต้องพูดมากถ้าจะเดิมพันกับข้าเจ้าต้องยอมรับการพ่ายแพ้ของเจ้าให้ได้เอายาน้ำลึกลับที่เดิมพันมาหนึ่งขวดเป้ยเป้ยยิ้มในขณะที่เขาใช้กรงเล็บมังกรของเขาเพื่อเทพลังวิญญาณประเภทแสงกลับเข้าไปในร่างของสวีซันซือทำให้ร่างของสวีซันซือสั่นสะเทือนอีกครั้งแต่ทว่าในตอนนี้สวีซันซือจะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่อัศจรรย์นั้นได้หมดสติไปแล้วเพียงเพื่อช่วยเป้ยเป้ยเอาชนะเขาและคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับคนคนนั้นก็คือฮั่วหวีเฮานั่นเองสาเหตุที่สวีซันซือรู้สึกเจ็บปวดในสมองของเขาเมื่อเขาต้องการเปิดใช้งานทักษะวิญญาณที่สองและสามของเขานั้นมาจากเนตรปีศาจสีม่วงและก็ทักษะจิตจู่โจมของฮั่วอี้เฮาแม้ว่าการฝึกฝนของฮั่วอี้เฮานั้นจะไม่ได้สูงมากนักแต่ว่าพลังโจมตีในทันทีที่เกิดจากการรวมกันทั้งสองทักษะยังคงทำให้สวีซันซือซึ่งร่างกายที่ได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์ต้องประสบกับความพ่ายแพ้ได้ไม่เพียงแต่เท่านั้นก่อนที่ฮั่วหวีเฮาจะปล่อยสองทักษะนี้ฮั่วหวีเฮานั้นยังใช้ทักษะจิตตรวจจับและก็จิตปันภาพของเขาเพื่อช่วยให้เป้ยเป้ยหาจุดอ่อนในการป้องกันของสวีซันซือก่อนการประลองถ้าทางไม่กี่อย่างที่เป้ยเป้ยทำต่อทางยาเพื่อบอกให้นางขอให้ฮั่วหวีเฮาช่วยและเหตุผลที่เป้ยเป้ยโจมตีสวีซันซือทั้งที่เขานั้นไม่ได้รับโอกาสใดๆเป็นเพราะว่าทางยาได้บอกเขาถึงขอบเขตปันจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาและก็ชัยชนะครั้งนี้เกิดจากความพยายามร่วมมือกันของเป้ยเป้ยและฮั่วหวีเฮาและในตอนนี้นอกจากทางยาและเป้ยเป้ยที่อยู่ในสนามแล้ววังตรงนั้นก็เป็นคนเดียวที่สัมผัสได้เมื่อฮั่วหวีเฮาใช้ทักษะวิญญาณของเขาแม้ว่าเขาจะตั้งใจควบคุมวงแหวนวิญญาณของเขาที่ปรากฏขึ้นจากใต้เท้าของเขาเพื่อไม่ให้ลอยขึ้นไปด้านบนแต่ว่าวังตงที่อยู่ข้างๆเขานั้นจะไม่สังเกตเห็นมันได้อย่างไรวังตงเห็นแสงสีทองจางๆปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในดวงตาของฮั่วหวีเฮาแล้วก็ในเวลาต่อมาก็มีแสงสีม่วงส่องผ่านดวงตาของเขาหลังจากนั้นเขาก็เอียงเข้าหาวังตงโดยไม่รู้ตัวขณะที่วังตงจับฮั่วหวีเฮาโดยไม่รู้ตัวการแข่งขันในสนามก็จบลงแล้วผมเมื่อวังตงเห็นเช่นนี้วังตงก็เอ่ยถามขึ้นมาทันทีว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขาทางยาก็ตกใจเช่นกันเมื่อเขาเห็นฮั่วหวีเฮาล้มลงนางก็รีบตรวจสอบสภาพของฮั่วหวีเฮาก่อนที่เธอนั้นจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกและเธอก็พูดขึ้นมาว่า
ไม่เป็นไร เขาแค่ดึงพลังวิญญาณของเขาออกมามากไปหน่อย ไม่มีอะไรผิดปกติกับเขา ไปกันเถอะ
เพราะว่าเป็นการดีมากที่พวกเขานั้นจะออกจากที่เกิดเหตุหลังจากที่ทำอะไรไม่ดีไว้ทางยานั้นยังคงงงวยอยู่ภายในประสิทธิภาพการปันจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮานั้นยอดเยี่ยมมากจริงๆความตั้งใจแรกของเป้ยเป้ยนั้นคือการใช้มันเพื่อให้เขาเป็นผู้ริเริ่มในการต่อสู้ระดับการฝึกฝนของเป้ยเป้ยและก็สวีซันซือนั้นใกล้เคียงกันดังนั้นแล้วผู้ที่สามารถคว้าโอกาสที่เด็ดขาดได้คนคนนั้นก็จะมีโอกาสมากที่จะได้รับชัยชนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางยาเองก็ไม่คาดคิดว่าเขานั้นจะสามารถเอาชนะแบบง่ายๆได้ฮั่วหวีเฮานั้นเหนื่อยล้าเกินไปจริงๆหลังจากที่เขานั้นฝึกฝนร่างกายมาทั้งวันประกอบกับหลายครั้งที่เขาใช้ทักษะวิญญาณความเหนื่อยล้ามากเกินไปทำให้เขานั้นตกอยู่ในสภาวะหมดสติซึ่งเขาจะไม่สามารถตื่นขึ้นมาสักระยะหนึ่งและในตอนนี้ทางยาและวังตงพาฮั่วหวีเฮากลับไปที่หอพักของเขาด้วยกันเมื่อถึงหน้าหอพักเป้ยเป้ยก็มาทันทีหลังจากที่เขานั้นใช้พลังวิญญาณของเขาเพื่อช่วยให้ร่างกายของฮั่วหวีเฮาฟื้นตัวเขาก็หยิบขวดยาออกมาแล้วก็เอายาเม็ดหนึ่งออกมาจากนั้นก็ดันเข้าไปในปากของฮั่วหวีเฮาจากนั้นเขาก็พูดบอกวังตงไปว่า น้องชายโปรดดูแลเขาด้วย ที่เขาพูดแบบนี้ก็เพราะว่านักเรียนชั้นปีสูงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในหอพักของนักเรียนชั้นปีที่ต่ำกว่าเพราะนี่เป็นกฎของโรงเรียนเสือไลเคอร์ดังนั้นแล้วเป้ยเป้ยจึงทำได้เพียงขอให้วังตงช่วยเขาการจ้องมองของวังตงนั้นก็สะงักเล็กน้อยเขานั้นมาจากครอบครัวอันทรงเกียรติเขานั้นจึงมีความรู้หลายสิ่งหลายอย่างก่อนหน้านี้เขาเห็นยาที่เป้ยๆนำออกมาอย่างชัดเจนมันเป็นเม็ดยาสีน้ำเงินเข้มขนาดเท่ากับลูกเชอรี่โดยมีเส้นขาวลายเฉดสีอยู่บนผิวของมันเมื่อเขานำยานั้นออกมาจากขวดเม็ดยานั้นก็ถูกล้อมด้วยหมอกจางๆยิ่งไปกว่านั้นกลิ่นที่สดชื่นที่ลอยออกมาในอากาศเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจสดชื่นและเขาก็คิดในใจว่านั่นคือยาลึกลับหรือไม่ไม่มีทางข้าต้องตาฝาดไปและในตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่หวังตงคนเดียวเท่านั้นที่ตะลึงแต่ก็ยังมีชายชราที่เอนกายอยู่ข้างทางก็เบิกตากว้างขึ้นเล็กน้อยอยู่คู่หนึ่งก่อนที่เขานั้นจะกลับสู่สภาพเดิม
น้องชายที่น่ารักเมื่อเสี่ยวหวีเฮาตื่นโปรดเตือนเขาไปซื้อปลาในวันพรุ่งนี้ด้วยเมื่อข้ากลับมาข้าจะเตรียมของอีกชุดหนึ่งให้กับเขาที่ข้ามอบให้เขาก่อนหน้านี้
เป้ยเป้ยก็ตอบโต้อย่างไม่มีความสุขว่าเจ้าก็รู้แต่เรื่องกินวันนี้เจ้าเกือบจะทำร้ายน้องชายของข้าแล้วทางยาวก็พูดตอบกลับมาว่า
เจ้าอย่าพูดแบบนั้นข้ารู้ว่าเจ้ามีเจตนาที่ไม่ดีต่อสวีซันซือผู้ชายคนนั้นโง่เง่าราวกับหิน
เขานั้นถึงถูกเจ้าหลอกได้ง่ายๆ
เจ้าถึงได้มีโอกาสนี้
เป้ยเป้ยก็พูดอย่างไร้เดียงสาว่าทั้งหมดนี้ที่ข้าสามารถเอาชนะได้เป็นเพราะว่าข้าโชคดีที่มีศิษย์น้องที่ยอดเยี่ยมกลับไปฝึกฝนกันเถอะเอ๊ะข้าจำได้ว่ามีใครจะจูบข้าถ้าหากว่าข้านั้นสามารถเอาชนะสวีซันสือได้เจ้าควรรักษาสัญญาของเจ้านะทางยาก็แลบลิ้นใส่เขาและเธอก็พูดว่า
ข้าบอกให้เจ้าทุบตีเขาจนกว่าที่เขาจะดูแลตัวเองไม่ได้เจ้าทำแบบนั้นเหรอถ้าหากว่าไม่
เจ้าก็ไปฝึกฝนซะและหวังตงก็ได้พูดขึ้นมาว่าพี่ทางยาได้โปรดพิจารณาคำขอของข้าสักนิดข้าต้องการเข้าร่วมสำนักถังจริงๆทางยาก็พยักหน้าและก็โบกมือให้เขาขณะที่เป้ยๆนั้นเผยสีหน้าคุ้นคิดหลังจากนั้นเขาก็ยิ้มให้กับหวังตงก่อนที่เขานั้นจะดึงทางยาออกไป เอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ